สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Swatch TIMETRIC เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว Swatch TIMETRIC ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตระกูล slim นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้แค่ slim ธรรมดานะฮะ เรียกว่าแบบ slim มากๆ หรือว่าบางมากๆ เรือนหนึ่งของทาง Swatch เลยนะครับ แล้วก็มากับวัสดุที่เป็น Stainless Steel ทั้งหมดด้วยนะครับ ซึ่งก็มีไม่ได้เยอะนะฮะที่จะมาสไตล์นี้นะครับ โดยที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยเรือนนี้ตามในเว็บไซต์ที่ผมไปดูนะครับเขาจะบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากยุค เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างหน้าตาเนี่ยจะดูแบบมีความเรโทรนะ ดูแบบไม่ได้วัยรุ่นหรือว่าดูแฟชั่นมากเท่ากับ Swatch เรือนอื่นๆนะครับ มาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะฮะ คือตัวหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีลายแบบคล้ายๆแบบเป็น satin finish แนวตั้งนะฮะ ซึ่งก็จะสะท้อนแสงแบบประมาณนึงนะครับ แต่ว่ารวมๆเนี่ยมันจะออกมีความแบบไปทางด้านๆมากกว่านะฮะ ไม่ได้แบบมีความ sunburst อะไรนะครับ คือว่าง่ายๆเนี่ยมองผ่านๆจะนึกถึงแบบพวก texture ของพื้นผิวอลูมิเนียมประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็จะดูแบบแปลกตาแล้วก็มีความแบบย้อนยุคประมาณนึงเลยนะฮะ แล้วก็ตัว detail บนหน้าปัดเนี่ยจริงๆเรือนนี้ก็มาแนวมินิมอลมากๆนะฮะ marker รอบๆเนี่ยมีแค่ขีดสีแดงมาให้นะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็เล่นสีดำแดงมาค่อนข้างจะเท่ดีตัดกันดีนะครับ ส่วน lume เนี่ยมีมาให้บนเข็มทั้งคู่เลยนะฮะ ก็เป็นแบบ lume ที่บางๆประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่โตชัดเจนอะไรมากนะฮะ แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมว่าหน้าปัดเนี่ยเขาทำได้ดีก็คือตัว chapter ring ด้านในนะฮะ ก็คือไอ้ตัววงตรงเนี้ยที่มันเป็น slope นะครับ อยู่รอบนอกสุดแบบเนี้ยมันจะมีความเงาแล้วก็เล่นแสงดีมากเลยนะฮะ คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันยังดูแบบมีลูกเล่นอยู่อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันแฟลตมันเรียบไปเลยนะ ผมว่ามันจะดูจืดดูจมไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันมาเรียบๆอยู่แล้วนะฮะ ไอตัวเนี้ยก็เหมือนแบบเป็นการช่วยทำให้นาฬิกาดูแบบมีอะไรประมาณนึงอะ่ะ ส่วนกระจกของเรือนนี้นะฮะ ผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่มันตัดแสงสะท้อนได้ดีกว่าที่คิดมากๆนะครับ หลายๆมุมเนี่ยเห็นแบบหน้าปัดค่อนข้างจะเคลียร์นะ ปกติจะไม่ค่อยได้เจอ Swatch ที่กระจกเคลียร์ขนาดนี้นะฮะ อันนี้คือแบบเคลียร์ดีมากเลยนะครับ ต้องชมเลย ส่วนฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้นะครับ ก็เป็นระบบควอตซ์นะครับ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยมาแบบเล็กๆเลยนะฮะ คือแบบเล็กมากเลยอะต้องเอาเล็บอะจิกเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะฮะ เพื่อหมุนตั้งเวลาได้ ซึ่งเรือนนี้มีแค่เข็มสองเข็มนี้เลยนะครับ เข็มวินาทีก็ไม่มีนะฮะ แล้วก็ช่องวันที่ก็ไม่ได้มีมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามาในทรงที่แบบบางๆมากนะครับ แล้วก็เขาจะมีการดีไซน์อย่างหนึ่งอะตรงที่มันจะมีการเล่นตรงเนี้ย คือถ้าเกิดใครที่คุ้นเคยกับโน้ตบุ๊ก Apple MacBook Air เนี่ยจะพอทราบนะฮะว่าดีไซน์ที่มันมันมีความโค้งๆ แล้วก็ยื่นมาแหลมๆแบบนี้มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูบางกว่าความเป็นจริงอีกประมาณหนึ่งด้วยนะฮะ ซึ่งอย่างเงี้ยพอถ้าเกิดเรามองมานะฮะเราจะเห็นเลยว่ามันแบบมีความบางนะฮะ มีความแบบเป็น ยู เอฟ โอ แบบแหลมๆ แบบป้านๆ อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยไซส์มันก็บางจริงๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเขาดีไซน์ทรงมาแบบนี้อีกปั๊บเนี่ยมันก็จะยิ่งบางไปใหญ่เลยนะฮะ ดูแบบโอ้โห จับปั๊บนี้ตกใจเลยอะว่าแบบบางมากนะครับ case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลปลายๆนะครับ ส่วนความบางเนี่ยวัดกันดูเลยนะฮะ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด มิลเท่านั้นนะครับ คือแบบโอ้โหบางมากนะ ห้าจุดเจ็ด มิล ซึ่งถ้าเกิดอ่ะผมลองวัดส่วนที่แบบมันมีฐานดูนะฮะ ฐานนี่มันจะนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ออกมาแบบ หกจุดสี่ มิลเท่านั้นอ่ะก็ถือว่าแบบบางจริงจังอ่ะนะครับแล้วก็ส่วน lug to lug เนี่ยถ้าเกิดวัดจากเคสนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เลยนะ สี่สิบห้าจุดห้า มิลนะครับแต่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะว่าเรือนนี้มันเป็นสายแบบสแตนเลสนะครับซึ่งสายสแตนเลสเนี่ยมันจะแบบมีความโค้งออกมานิดนึงก่อนนะไม่ได้หักลงมาได้ตรงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวัดจากสายให้ดูด้วยนะฮะที่มันยื่นออกมามากที่สุดนะฮะจะออกมาประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดจุดหก มิลนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการที่มันจะยื่นมาประมาณนี้นะฮะมันก็แบบเป็นการยื่นช่วงที่แบบมันกำลังโค้งเข้าข้อมือละดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กก็ใส่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรนะฮะส่วนฝาหลังก็เป็นสไตล์ Swatch อยู่แล้วนะครับมีการโชว์ฐานมาแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะฐาน Swatch เนี่ยเปลี่ยนฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่คนจะใช้ Swatch เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องฐานเลยนะครับแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยเรือนนี้จากในเว็บไซต์นะฮะอยู่ที่ สาม เอ ที เอ็ม ก็คือแบบโดนน้ำกระเซ็นโดนน้ำฝนอะไรได้นะฮะแต่ว่าไม่สามารถเอาไปแช่น้ำที่แบบมันมีความลึกระดับหนึ่งได้นะครับมาดูส่วนของสายกันต่อเลยนะฮะสายเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่มีความแบบเรโทรมากนะคือย้อนยุคดูวินเทจสุดๆนะครับเป็นซี่ๆมาแบบนี้นะฮะแล้วก็มี detail แบบข้อเล็กข้อย่อยแบบนี้คือคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจเนี่ยน่าจะชอบสายแบบนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่มันปรับไซส์ได้ง่ายมากๆนะฮะเราสามารถใส่ได้กับหลายข้อมือมากๆนะฮะจะข้อมือเล็กขนาดไหนเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงก็ใส่เรือนนี้ได้นะเพราะว่าส่วนที่มันเป็นสายที่แบบมันเอาไว้สไลด์ขึ้นลงแบบนี้ตรงนี้ที่มันเป็น buckle เพื่อปรับขนาดนะฮะมันจะสามารถสไลด์ขึ้นลงได้แบบค่อนข้างจะสุดสายเลยอะเพราะว่าส่วนที่มันโค้งๆที่มันจะติดเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเราสามารถขยับไอ้ตรงนี้ขึ้นมาแถวๆนี้ได้เลยนะซึ่งถ้าเกิดขยับขึ้นมาตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยมันจะประมาณข้อมือแบบสี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเล็กมากๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกข้อมือแน่ๆนะฮะมันอาจจะไปมีปัญหาเรื่องของขนาด lug to lug แทนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีมากนะเรื่องของความเข้ากันได้กับขนาดข้อมือต่างๆนะครับซึ่งรวมๆหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะดูเรโทรดูแบบเท่ดีมากเลยดูสีเงินเงินคุมโทนนี้ด้วยนะครับซึ่งเรือนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะปรับสายนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยนะฮะก็คือมันจะมีตรงนี้ที่มันจะมีลูกศรชี้อยู่เห็นไหมฮะให้เราเอาไขควงปากแบนนะหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันสามารถงัดได้อะงัดเข้าไปตรงนี้นะฮะตรงช่องตรงนี้เลยนะครับก็งัดขึ้นแบบนี้ปุ๊บ อ่ามันก็จะสามารถเปิดตรงนี้มาละเรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สไลด์เลยฮะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเลยนะครับแล้วก็กะระยะดูนะฮะว่าอ่าแถวๆนี้นะครับเราน่าจะใส่ได้แล้วก็ snap กลับเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วกดแล้วก็บีบลงไปเลยแบบนี้นะครับซึ่งก็แค่นี้เองนะครับเป็นการปรับไซส์ที่ง่ายมากนะฮะซึ่งถ้าเกิดใส่แล้วแบบไม่พอดีนะฮะเราก็งัดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เลื่อนเข้ามาตามตำแหน่งที่เราต้องการแค่นั้นเองนะฮะง่ายมากๆนะฮะก็ทำได้เองเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะวิธีการใส่นะฮะอาจจะมีความเสียวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องโค้งใส่มาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาสักนิ้วหนึ่งอ่ะกดลงไปนะฮะเพื่อให้แบบมันอยู่กับที่นะไม่ร่วงจากข้อมือนะครับแล้วก็เอาที่เกี่ยวตรงนี้มาเกาะตรงนี้นะครับแล้วก็ snap เข้าไปแบบนี้ก็เรียบร้อยละนะครับอยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Swatch ที่มีความเรโทรประมาณนึงนะฮะ แต่ก็เป็นความเรโทรที่มันมีความมินิมอลดูเรียบร้อยอยู่นะครับ ถ้าเกิดดูแค่ตัวเรือนอย่างเดียวเนี่ยมันมาทางคลาสสิกมินิมอลมากๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราหมุนมานิดนึงนะฮะ เราก็จะเจอสายที่มีความวินเทจแล้วก็มีความย้อนยุคแบบนี้ด้วยนะ มันก็เข้ากันดีนะครับ คือโทนสีทั้งหลาย สีเงิน สีส้มๆ แดงๆ แบบนี้มันก็ไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้กลิ่นอายวินเทจเบาๆอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงความบางนะฮะคือมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบนๆน่ะมาแปะบนข้อมือเรานะฮะ ซึ่งมันเป็นนาฬิกาที่มันเหมาะกับการที่จะไปใส่กับเสื้อเชิ้ตมากๆนะครับ ใครที่แบบไปทำงานน่ะแล้วต้องใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวอยู่ตลอดเวลานะฮะ เรือนนี้มันจะสไลด์เข้าสไลด์ออกเสื้อเชิ้ตได้แบบสบายมากๆเลยนะครับ มันจะแบบไม่ติดปลายเสื้อเราอะแล้วมันจะคล่องตัวมากนะฮะ ไม่ค่อยรำคาญเท่าไหร่ ส่วนสายเนี่ยใส่สบายกว่าที่คิดมากๆนะครับ คือทีแรกผมก็แอบกลัวๆนะว่ามันจะแบบมีความแข็งๆ มีความแบบรัดข้อมือเกินไปหรือเปล่านะฮะ แต่อันเนี้ยถือว่าแบบโอบกระชับโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้คือแนบสนิทดีมากนะ โดยภาพรวมเนี่ยก็ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ คนที่ชอบนาฬิกาสไตล์เรียบร้อยหน่อย แล้วก็อยากได้วัสดุแบบเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนนะฮะ ทั้งสายด้วยอะไรอย่างเงี้ย เรือนนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ แล้วก็ดูดีกว่าที่คิดมากๆนะครับ คือในรูปเนี่ยดูดีไม่เท่าตัวจริงนะ ผมว่าตัวจริงดูดีกว่าในรูปบนเว็บไซต์เยอะมากๆนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ราคาป้ายก็อยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ